ว้ายอะไรเนี่ยสายแล้วเหรอเนี่ยตายละต้องรีบไปละไม่งั้นโดนดุแน่เลย ทำงานวันแรกก็สายเลยนะเนี่ยเรา จะทำยังไงดีนาฬิกาปลุกก็ลืมตั้ง ลองดูดีกว่าว่าคุณนายเขาจะด่าเราไหม เอ๊ะไปทางนี้ใช่ไหม หน้าโรงเรียนแล้วก็ตรงไป อุ๊ยไม่มีเวลาขับช้าๆตามป้ายกิโลหรอกต้องรีบ รีบต่อหน้าที่การงานอย่างเดียว โอเคมาถึงแล้ว โหเป็นบ้านชั้นเดียวสีชมพูซะด้วย คุณนายน่าจะนิสัยดีตามสีบ้านเลยนะ อุ๊ยเข้าผิดทางอ่ะยังไม่เคยมาเลยไม่เป็นไรกระโดดเข้าไปดีกว่า จึ๊บ แล้วก็เข้าไปเลย เอ้ยคุณนายสวัสดีค่ะคุณนายอ้าวทำไมเธอมาทำงานช้าอย่างนี้ ฉันบอกนะถึงแต่9 โมงเช้าแล้วนะคือหนูตื่นช้าไปหน่อยฮะอะไรนะตื่นช้า เธอไม่มีความรับผิดชอบเลย ไปทำงานเดี๋ยวนี้เลย แล้วก็รีบๆด้วยนะเธอมาช้าฉันจะหักเงินเดือนเธอนะ โอเคค่ะคุณนายเฮ้ยมาวันแรกก็โดนดุเลยดูสิคุณนายเขาน่ากลัวน่ากลัว ใช่ น่าเสียงแต่เช้าเลย คุณนายด่า ทำกับข้าวดีกว่า ไหนไม่มีของเลยอ่ะ ไหนก็ต้องสั่งมาเองละมั้ง นี่แอนฉันเรียกเธอนะ ฉันว่าจะออกไปเที่ยวข้างนอกกับลูกชายฉันหน่อยอ่ะเธอเฝ้าบ้านให้ฉันด้วยนะ ได้ค่ะและอย่าลืมทำความสะอาดบ้านด้วยไม่งั้นฉันจะหักเงินเดือนเธอฉันจะมาเช็คดูความเรียบร้อยทำอาหารด้วยล่ะ โอเคค่ะคุณนาย อุ้ยต้องทำอาหารด้วยอ่ะอาหารในตู้เย็นก็ไม่มีสงสัยต้องสั่งมาเองซะละ โอ้ยทำยังไงดีเนี่ย นี่ ก็ลองแกล้งๆทำไปก่อนแล้วกันให้คุณนายเขาไปก่อน ให้สั่งมา เอ้ยคุณนายไปแล้วสั่งมาดีกว่า นี่ยายแอนมานี่หน่อยสิ ฉันมีอะไรจะคุยกับเธอน่ะ อะไรเหรอคะคุณนาย มานี่ซ่า มานั่งข้างๆฉันค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณนาย จะบอกอะไรเธอให้นะฉันเจอคนใหม่แล้วฮะ อย่าไล่หนูออกเลยนะคะคุณนาย หนูไม่มีเงินแล้ว หนูไม่มีงานทำงานอื่นแล้วค่ะ แล้วไง ฉันไม่แคร์หรอกนะ ฉันเจอคนใหม่ที่ดีกว่า เข้ามาตรงเวลาด้วยแหละ เขาได้5 ดาวจากหลายบ้านเลยนะ เธอไปได้แล้ว ทำไมคุณนายเขาต้องไล่เราออกด้วยอ่ะ นี่วันแรกแล้วนะ เงินก็ไม่ได้ ทำงานยังทำงานฟรีอีก บ้านหลังนี้ ไม่ควรที่จะมีแม่บ้านอยู่ควรทำเองซะบ้าง รีบกลับบ้านดีกว่า อายคนอื่น เดี๋ยวเขาจะเห็นหน้าเรา โอ๊ยรถตัดหน้า โอ๊ย คุณหนู คุณหนู คุณ เกิดเหตุแล้ว คุณใช่คนที่จ้างแม่บ้านคนนั้นมาหรือเปล่า ฮะ แม่บ้านคนไหน แม่บ้านคนเมื่อกี้ที่ไล่ออกไง ทำไมหรอ ตามมาเร็ว เธอโดนรถชน ฮะ อะไรนะ ตามมาก่อนเร็วๆ ตามไปดูก่อน อะไรกันเนี่ย โดนรถชนอะไร ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ตายละ ฉันจะรับผิดชอบยังไงเนี่ย ฉันไม่รับผิดชอบอะไรนะ คุณรีบตามมาดูก่อน ก็ได้ เดี๋ยวรีบตามไปดู ว้าย อะไรเนี่ย ว้าย โดนรถชนแบบนี้เลยเหรอ ร่างกระเด็นออกมาเสียชีวิตเลย ตายแล้วฉันไม่รับผิดชอบอะไรนะ ฉันไม่รับผิดชอบ ฉันไม่รับผิดชอบ